เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Metal Slug Awakening นะครับ ก็ไม่ได้ห่างหายกันไปไหนนะเพื่อนนะ ซึ่งไม่สบายนะครับ แล้วก็มันมีเกมใหม่เข้ามาด้วยนะ แล้วก็ลูกป่วยด้วยนะครับ ก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมนะนะครับ ลูกกิวผมก็แบบเฮ้ย หัวกิวเราไม่ค่อย on เลยนะเดี๋ยวนี้นะ ก็ on นะ on เข้ามาแบบว่าเข้ามากดรับรายวันนะ มาแบบมาเช็คชื่อเฉยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวนะ ซึ่งนะครับตู้ที่แล้วนะผมโคตรเกลือเลยทุกคนนะ ใครที่แบบว่าไปดูคลิปผมเนาะ แล้วก็ผมก็ยังไปขุดอีกนะ เออนะ ก็ยังไปขุดอีกนะเพื่อนๆนะ ซึ่งอยากจะรีวิวให้ได้นะไอ้เนี่ยไอ้ลูกบอลเนี่ยครับ ซึ่งมันไม่มาจริงๆทุกคนนะ ขุดยังไงก็ไม่ออกนะครับ โดนไปสามตัวแล้วนะ สามรอบเหมาไปสามรอบนะครับ นี่ผมเลยวันนี้จะมารีวิว Trevor นะครับ ก็เดี๋ยวเก่งขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะเพื่อนๆนะ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยังไงก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะเกมนี้นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเกลือสักเพียงใดนะครับ อ่ะเนาะตัว Trevor นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูเนาะ ซึ่งนะฮะเดี๋ยวนี้เนาะหลายๆคนเนี่ยอาจจะทราบแล้วนะว่าในส่วนของเอ่อตัวละครเนาะแล้วก็เรื่องของคอนะครับมีคอการจัดแผนใหม่นะซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างดีแล้วก็แจ่มมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู skill Trevor ก่อนนะว่า Trevor เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ขั้นแรกนะ Trevor นะครับก็จะปล่อยนะฮะเอ่อเตะเนาะอันนี้เขาเขียนว่าเตะนะจริงๆก็เหมือนกับแบบฟาดขึ้นมีดนะนะครับก็เมื่อโจมตีโดนนะจะสร้าง damage นะครับ attack แปดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมล็อกศัตรูนะครับขั้นสองเนี่ยก็คือเมื่อข้างๆมีศัตรูที่ล็อกอยู่เนาะ Trevor ก็สามารถเคลื่อนที่ไปโจมตีนะครับด้วย damage หนึ่งร้อยยี่สิบโคตรแรงเลยเนี่ยนะแล้วก็ทุกครั้งที่ Trevor ใช้ skill นะครับจะได้รับผลการอัปเกรดอาวุธนะครับแล้วก็ด้วยการด้วยอาวุธครั้งต่อไปเนาะก็จะเปลี่ยนเป็นการโจมตีนะครับคลื่นมีดเนี่ยก็จะสืบทอดเนาะ damage เดียวของอาวุธนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะก็ถือว่าค่อนข้างแรงมากนะครับ skill นี้เนาะก็เรียกว่าปาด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 แล้วก็เข้าไปหาใกล้ๆแล้วก็ลูกยิงนะเออยิงนะแรงมากนะครับ skill นี้นะนี่ผม up ไปขั้นสองแล้วนะแล้วก็อันนี้ให้ดูนะว่า skill จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับแม่ปาดปาดปาดครับผมเนี่ยล็อกเป้าแล้วก็ฟันเข้ามาหาใครเคยเล่น อาร์ วี ก็มูลาดีๆนี่เองนะครับอ่า skill ultimate นะครับก็คือใช้คอมพิวเตอร์นะครับอ่าใส่เข้าไปที่ระยะเป้าหมายนะครับแล้วสิบหกเมตรเนาะแล้วก็สร้าง damage จาก attack หนึ่งพันสองร้อยนะครับพร้อมทำการล็อกในฉากนะมีศัตรูเพียงหนึ่งตัวนะครับที่จะทำเครื่องหมายนั้นเนาะขึ้นสามเอ่อสาม สามชิ้นนะครับ โดยศัตรูที่โดนเนี่ยก็คือเอ่อจะเพิ่มค่าพลังงานเนาะเมื่อนะครับเต็มแล้วก็จะเปลี่ยนสถานะอัปเกรดอาวุธนะครับต่อเนื่องแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็จะสามารถโจมตีเนาะขึ้นมีดได้อย่างไม่หยุดด้วยนะครับแล้วก็ skill ตีตัวสองก็คือเอ่อ Trevor นะมีสถานะ close range damage โบนัสเพิ่มอีกทุก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มเวลาแล้วต่อเนื่องนะครับของเอ่อ อีก ศูนย์จุดหนึ่ง นะนี่ก็จะประมาณนี้กดคอมนะครับผมล็อกเข้าไปครับนี่เห็นไหมป๊าบก็ให้โอ้โหแบบ คือ ulti ได้นะถ้าโดนเนี่ยคือโคตรแรงนะทุกคนนะนะครับอ่ะทีนี้เนาะเรื่องของคอแล้วก็ปืนนะเอ่อเนื่องจากเทเวอร์นะครับเป็นตัวละครระยะใกล้นะปืนที่เหมาะนะครับก็จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันที่ผม เห็นนะนั่นก็คือหนึ่งลูกซองนะครับสองนะฮะ อ่าปืนหมัดนะครับก็จะสามารถใช้ได้กับเทเวอร์เนาะแล้วก็นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเรื่องคอด้วยนะอ่ะอันนี้เรื่องของคอนะทุกคนนะซึ่งนะครับตรงคอเนี่ยเขาจะมีแผงอยู่คออยู่ข้างล่างนะเราสามารถเลือกได้นะว่า เออจะใส่อะไรบ้างเนาะเนี่ยสมมุติว่าผมใส่ลูกซองใช่ไหมนะครับก็จะเป็นคอนี้พอผมเลือก sup นะทุกคนนะก็จะเป็นอันนี้เห็นไหมก็คือเขาจะสลับให้เลยนะแบบโคตรดีอะเราสามารถเซตไว้ได้เลยนะอ่ะเนี่ยผมก็ลูกซองก็กดลูกซองกลับเข้าไปให้นะครับผม ทีนี้นะถ้าเกิดว่าคุณเล่นเทเวอร์เนาะก็จะมีอยู่สองคอนะครับที่แนะนำให้ใส่นะครับนั่นก็คือหุ่นหกแขนอันนี้ใส่เซตสองพอนะเพราะว่า หุ่นหกแขนเนี่ยนะครับ เมื่อฮีโร่นะฮะกระตุ้นสถานะอัปเกรดอาวุธนะครับโคดแรงโคดแรงก็คือยิงระยะใกล้นะครับจะเพิ่มโบนัส เอ่อยี่สิบวินะนะฮะโบนัสเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องแปดวิขออภัยนะฮะ ก็ใส่เซตสองพอนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะใส่เป็นคอซาตานนะเพราะว่าซาตานนะครับสองชิ้นเพิ่ม crit rate นะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ชิ้นก็คือเมื่อนะครับฮีโร่ปล่อย skill ลบนะครับ damage ครั้งต่อไปแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยิ่งฟันแล้วก็มายิงนะด้วยคอซาตานเนี่ยทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าแรงมากนะครับช่วงนี้ผมก็แนะนำเป็นสองคอนี้ไปก่อนเนาะแล้วนะครับออฟลองเน้นหาอะไรนะครับหาคนแรงหา crit dam นะครับเพราะว่านี่เราใส่ crit อยู่แล้วเราหา crit dam กับคนแรงนะครับจะทำให้ยิงแรงมากๆเนาะนะครับ ก็แนะนำเป็นลูกซองนะถ้ามีลูกซองทองก็ยิ่งดีมากๆทุกคนนะครับทีนี้ถามว่า เทเวอร์เนี่ยไปเล่นที่ไหนได้บ้างเนาะ เทเวอร์นะครับก็เดี๋ยวไปลอง damage นะแต่ว่าอาจจะไม่แรงมากนะ เอ่อเล่นด่านนะครับเล่นด่านอาจจะพอได้แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นเทเวอร์เนาะมันต้องแบบว่าตีระยะใกล้เอาตัวเข้าไปนะครับอาจจะโดน skill บอสได้แล้วก็ตัวมันค่อนข้างบางนะ อันนี้เทเวอร์ผมได้ซ้ำมาสามตัวนะครับมันก็เลยแบบว่าอาจจะแบบว่าหนาขึ้นมานิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวไปลองกันนะครับแล้วก็ตัว sup อีกสองตัวเนี่ยถือว่าดีมากนะกุกิกับ ซายานะครับผมก็ซายาถ้าเกิดมีเนี่ยถือบาซูก้าก็ได้นะแล้วกุกิเนี่ยเป็น Gatling หรือว่าจะใครจะมีธนูทองกุกิก็ใส่ได้นะครับอ่ะ อันนี้ก็ใส่เนาะยิงเข้าไปครับผมแล้วก็ อ่านี่เห็นไหม ปาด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 ครับผมนี่แล้วถีบเข้าไปครับเปี้ยงเนี่ยโอ้โหโคตรแรงกันทุกคนนะฮะ เห็นไหมเนี่ยถีบเข้าไปยิงเข้าไปครับ เนี่ยประมาณนี้เล่นประมาณนี้ทุกคนนะเห็นไหมปาดปาดปาดแล้วมันจะขึ้นเป็นลูกเท้านะครับ นี่ เล่นของผมแค่ปืนทองเองนะไอ้ปืนไม่ใช่ปืนทองนี่ปืนเหลืองเลยนะปืนเหลืองเอาไว้ขั้นสองมานะ <laughs> เอาไว้ขั้นสองปลุกพลังมาเออนะเล่นหลายเกมนะภาษาในเกมบางทีผมก็อาจจะพูดผิดบ้างนะทุกคนนะ <laughs> เริ่มเบลอๆนะเออนี่อันนี้ก็ยิงเข้าไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนมาครับผม อ่ะนะครับปาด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 นี่แล้วถีบเข้าไปก็ยิงครับผมปาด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 นะครับถีบแล้วก็ยิง เนี่ยเล่นอยู่ประมาณนี้ทุกคนนะเดี๋ยวดู damage นะแต่อาจจะไม่แรงมากนะเพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนคอของ เอ่อกุกินะครับพอดีผมเปลี่ยนปืนอย่างเดียวแล้วไม่ได้ดึงคอไปด้วยนะไม่ได้ดึงคอซับไปนะครับนี่ นี่ครับผมยิงเข้าไปฮะ มาทันไหม นี่ ดู damage เท่าไหร่ครับผม damage อาจจะไม่ไม่แรงมากนะครับอ่ะยี่สิบเก้าล้านก็ถือว่าใช้ได้เนาะนะครับ สำหรับคอกับปืนนี่ไม่ค่อยตรงที่นี่นะครับ น้องจะเก่งอยู่ที่หนึ่งนั่นก็คือในส่วนของดวลเดือดนะครับเพื่อนๆนะ ดวลเดือดเนี่ยเพื่อนๆสามารถเล่นได้เลยนะใครที่มี เทเวอร์เนาะนะครับก็ มาที่ดวลเดือดนะครับนี่เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ ซีซั่นนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยครับอ่ะไปที่เตรียมตัวเนาะแล้วก็นะครับ แนะนำว่าเรามีปืนทองใส่ไปเนี่ย Gatling Gatling เพื่อนๆใจมาโคถือก็ได้นะมาโคข้อดีก็คือมีการเฟี้ยงระเบิดนะครับถ้าระเบิดโดนโคตรแรงถ้าไม่โดนก็แป๊กนะครับหรือจะเป็นไลล่าก็ได้เนาะไลล่ามันจะใช้ skill ยากนิดนึงคือ skill ที่กดไปมันต้องหมุนนะฮะหรือมันจะทำ damage เนาะฝั่งตรงข้ามรู้ทันแล้วก็หลบหมดนะครับ อันนี้ก็บาซูก้านี่กุกิสำคัญมากนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นลูกซองเนาะนะครับของเทเวอร์เรานี่นะฮะ โคตรเท่แต่ผมไม่มี skin นะแล้วก็นะครับ skill ลบเนี่ยผมเอาเป็นพุ่งนะครับเพราะว่าพุ่งไปลูกซองยัดหน้าประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปกดกันดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะไม่ได้ โหไม่ได้ดวลเดือดมาหลายวันแล้วครับ ก่อน rank รีที่ดูดิทุกคนประมาณหกวันแล้วอะเจ็ดวันเนี่ยไม่ได้เล่นมาเจ็ดวันแล้วนะครับเนี่ยดวลเดือดเนาะ นะครับ มาเดี๋ยวมาลองกันเนาะ last boss ผมอาจจะสู้ใครไม่ค่อยได้นะแล้วก็ผมอาจจะเล่นไม่ถนัดด้วยนะครับผมบอกไว้ก่อนเพราะว่า ไอ้การ capture นะมันติดมือนะไอ้ไทซีนะครับผมเล่นใน iPad เนาะนะครับ โอ้โหนี่เขานี่เขาจะมาเอาเราแล้วเพื่อนๆเขาจะเอาอ่ะทุกคนเขาจะเอาอ่ะนะครับเราไม่เราไม่บวกครับเราหนีไปก่อน จริงๆจะบวกแหละนะแต่ว่า
โอเค
มาดิมาดิมาดิเพื่อนมาดิเพื่อน มาดิมาดิมาดิมานี่ไงนี่ไง เก็บยาครับผมเก็บยาครับผมแล้วก็ยังไงครับ จังหวะนี้จุกไปก่อนนะจุกไปเก็บยาอีกทีครับผมโอ้โหมาดิเพื่อน เปลี่ยนตัวผิดด้วยครับเปลี่ยนตัวผิดด้วยทุกคนผมเปลี่ยนตัวผิดครับโอ้โหชิบหายแล้วนะครับโดนเลย โดนเลยไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราเกิดมาใหม่เนาะเราเกิดมาใหม่นี่ไงนี่ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไปแล้วเก็บด้วยเก็บทั้งคนเก็บทั้งของบอกเลยเก็บทั้งคนเก็บทั้งของนะครับจังหวะนี้เป็นไงล่ะนายหลงกลเราแล้วเพื่อนนายตามลงมาเองนะ เออนะวิ่งไปก่อนนะครับ อุ้ยอุ้ยเจอครับผมไม่อยากเจอ ช่วงนี้ไม่อยากเจอพุ่งไปก่อนครับพุ่งหนีไปก่อน มันมาดักไอเด็กนี่มันรู้ดีมันมาดักเราทุกคนสามสองแล้วครับ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราไปเก็บใหม่ครับนี่เก็บเลือดไปก่อนนะเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเก็บนะครับ อ่ะแล้วก็ยิงมันจังหวะนี้ทุกคนยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปพุ่งเข้าไปครับอุ้ย ผมพลาดโดนแล้วทุกคนอ่ะนี่ไงเปิดคอมพิวเตอร์ครับผมจะไงล่ะครับ ยังไงล่ะครับน้องโดนเข้าไปสิครับ อ่ะยิงแล้วกันนะไม่เสี่ยงแล้วกันเนาะ อันนี้ผมยิงทิ้งไปก่อนนะครับอ่ะลาดได้ไหมเรียบร้อยครับผมเอ้ย เอาเรื่องว่ะนี่ขนาดไม่ได้เล่นมานานนะยังผิวได้ขนาดนี้นะครับ ก็แต่ผมยังเล่นเทเวอร์ไม่ค่อยเก่งนะเออถ้าเล่นเก่งกว่านี้ได้ก็น่าจะผิวกว่านี้นะครับ นี่เป็นไงบ้างครับผมโอ้โห สรุปว่า damage จากปืนกลค่อนข้างเยอะนะนะครับเรียบร้อยไปครับไปลุยกันต่อครับทุกคนจับคู่ฮะ แล้วก็ ไปเดี๋ยวไปลองสักตาแล้วกันนะทุกคนเนาะเพราะว่ามันดึกแล้วนะนี่ผมอัดคลิปก็จะตีหนึ่งแล้วนะครับ จับคู่ทีอาจจะนานหน่อยอะมาแล้วครับผม ตานี้เราเจอใครครับผม อ๋อผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ห้านะทุกคนนะเผื่อมีใครชวนผมนะครับ ถ้าใครจะชวนผมย้ายกิลนะขอที่นั่งสิบที่นะครับหรือใครจะมาเล่นด้วยกันก็ได้นะ นะฮะเดี๋ยวนี้คนหายกันไปค่อนข้างเยอะนะครับ บางทีผมเองก็แบบว่าไม่ค่อยได้ทำหน้าที่หัวกิวเลยหลังๆมาเนี่ยนะช่วง ช่วงประมาณปลายเดือนที่แล้วนะครับเออ ลูกกิวแบบโอ้ยพี่แม่งหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนนะครับ เออก็แบบเข้ามาที่เอ้าไม่ยิงไง โอ้ คนเน็ตผมเป็นไรปะเนี่ย เน็ตผมเป็นไรปะเนี่ยมันไม่ยิงให้ผมอะมันไม่ยิงให้ผมอะโอ้โหงี้ก็ตายดิครับงี้ก็ตายดิครับโอ้โหเทเวอร์ผมเทเวอร์ผมฟรีเลยฮะ อือหือเพื่อนๆ โทษเน็ตด้วยนะผมโทษเน็ตก่อนแล้วกดไม่ไปก็ไม่รู้นะนะครับอ่ะยิงเข้าไปยิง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  ไม่เป็นไรเปลี่ยนตัวได้ครับเปลี่ยนตัวได้เพื่อนๆเปลี่ยนตัวได้ครับผมเปลี่ยนตัวได้ครับ เขาก็เปลี่ยนนี่ว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะครับจังหวะนี้ เราไปเก็บโดนัทเขาได้ไหม <laughs> เราไปเก็บโดนัทเขามาเด้งเลือดเราได้ไหม ไม่เป็นไรนะรอจังหวะใหม่นะครับ ผมกดไม่ติดจริงๆนะผมกดไม่ค่อยไปจริงๆนะเนี่ย น่าจะตายทุกคนหนืดจังเลยนะ แล้วก็ฮิวไม่มาด้วยจังหวะนี้ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ โอ้โหเนี่ยดูดิทุกคนมันไม่ไปจริงนะเนี่ย มันไม่ไปจริงนะครับผมกดแล้วเนี่ยโอ้โหแบบ เสียดายฮะเสียดายจังหวะนี้คือเราต้องได้แล้วนะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยผมกดไม่ไปจริงนะเพื่อนๆนะ ไม่เป็นไรครับเข้ารถถังเลยยิงแล้วกันนะ เน็ตน่าจะไม่ดีนะครับโทษเน็ตไว้ก่อน บอกให้ยิงยิงไปดอกหนึ่งนะเนี่ยนะ เออ เขาไม่มาแย่งเราเราไปแล้วครับ เราไม่บวกด้วยเราไม่บวกด้วยนะกดไม่ไปครับ อะไรครับเนี่ย เนี่ยทุกคนมันกดไม่ไปจริงนะ โอ้โหแล้วคือไม่โดนหน้าจอเมื่อกี้นะครับถ้าโดนเนี่ยอื้อหือ ตายแล้วนะเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรเก็บพิวใหม่เนาะเก็บพิวใหม่ครับผม เอ้า ใช้ไปก่อนนะใช้ไปก่อน นี่จิงโจ้จิงโจ้โดนก็เจ็บดีครับจิงโจ้โดนก็เจ็บดีครับเก็บน้ำมันเกียร์เลยครับเก็บน้ำมันเกียร์แล้วก็ชิ่งครับผม ยิงหุ่นไปก่อนครับ สี่หนึ่งแล้วนะครับผม โอ้โหโอ้โหยังไงครับเนี่ย
โอเค
นี่ไปที่ห้าหนึ่งครับผมห้าหนึ่งแล้วเคลื่อนย้าย อ่ะยิงเข้าไปด้วยกันเรียบร้อยครับผมได้ไปเท่าไหร่ครับเนี่ย อ่ะ อันนี้เราก็ชนะไปนะ เจ็ดสอง นะครับ โอ้ย เกือบแพ้นะครับผม ตอนนี้เทเวอร์ก็ยิงได้ดีนะ แต่ว่าบาซูก้านะครับ ทำ damage ได้ดีกว่าเนาะ เทเวอร์นะครับ มันเป็นตัวที่เหมาะกับแบบว่ายิงระยะ ยิงระยะใกล้ๆนะครับ แบบ อืม คือขอให้โดนอะนะ เจ็บเลยนะครับ ถ้าลงด่านทั่วไปผมอาจจะไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะ เทเวอร์นะ ก็เป็นพวกไล่ล่าดีกว่านะครับ ลงดัน แต่ถ้าโดนเดือดเนี่ยบอกเลยว่านะครับ skill play ดีๆเนาะนะครับ เล่นโหดกว่าผมอีกเนาะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆ อ้อ ลืมให้ดู อันนี้เกือบ เกือบ เกือบลืมอีกแล้วนะ ผมบอกหลายๆคนนะว่าถ้าเกิดคลิปนี้ผมทำเนี่ยผมจะไม่ลืมนะครับ แล้วผมก็ลืมอีกจนได้ ก่อนจะลากันไปเกือบลืมเลยทุกคนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ เอ่อ ประดับนะครับ โอ้ผมลืมประดับได้ไงเนี่ย แป๊บนึงนะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อ๋อ นี่คือ อ่ะ เปิดไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไปหาประดับก่อน นะฮะ แป๊บนึงนะ ประดับ ประดับมันจะอยู่ในไหนวะ อันนี้ปะ เออ นะครับ นี่ประดับมันจะมีประดับเทเวอร์อยู่นะ ผมเก็บไว้ ผมจะมาใส่รีวิวนะ โอ้โห เลยแบบว่าไม่เต็มที่เลยทุกคนนี่นะ ก็จะมีนะครับ อันนี้คือประดับของเทเวอร์เลยนะ มีเทเวอร์เนาะ แล้วก็ อันนี้ของเทเวอร์เหมือนกันนะครับ อันนี้มันจะเป็นในส่วนของเครื่องชูกำลังนะ ก็ความว่องไวนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้มีดก็คือมีดของเทเวอร์เนาะ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อชักออกมา เขาจะไม่มีวันหันหลังกลับนะครับ โห บอกเลยว่า แล้ววันนั้นนะผมลืมซื้อนี่ด้วยทุกคน ผมไม่ได้ on เกม เอ้ย ผมเข้าเกมแต่ผมลืมไปนะ ผมไป ผมไม่ได้ซื้อนี่ ไอ้ส่วนของประดับของเนี่ย ผมลืมประดับน้องนะครับ ยังไม่มีประดับเลยเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว ใส่อะไรไปก่อนเดียว ใส่นี่ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไว้มันวนกลับมา เดี๋ยวไปหาซื้อให้นะครับ แล้วก็มีดของ เอ้า มันมีอยู่แล้วเหรอ มันมีมีดอยู่แล้วเหรอเนี่ย เออ นะครับ เหมือนกันปะ อันนี้สามสี่ อันนี้สามสี่หก อันนี้แรงกว่าเนาะ นะครับ อ่ะ ก็อันนี้เป็นมีดเทเวอร์นะ ก็คือ เอ่อ โดนนะครับ เพิ่มนะฮะ เครื่องหมายหนึ่งชั้นทุกสิบวินะ มีผลกระตุ้นหนึ่งครั้งเนาะ นะครับ ก็พยายามใส่ประดับให้ตรงตัวละครเนาะ อย่างถ้าเป็นของเทเวอร์เนี่ยก็ใส่มีดนะครับ หรือว่าใส่อะไรก็ได้ที่มันเขียนว่าของเทเวอร์ มันก็จะแรงขึ้นนะเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้เนาะ ซึ่งอันเนี้ยไม่ตรงนะ เดี๋ยวสองตัวนี้ผมต้องไปซื้อประดับใส่นะครับ วันนี้ใส่ไปให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ นะครับ โอเค ใครที่ดูต้นคลิปแล้วไม่ได้ดูท้ายคลิปยังไงขอโทษด้วยนะ ลืมประดับจริงๆนะครับ รอบหน้าจะไม่ลืมแล้วนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม